ไปต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สถานีตำรวจภูธรโพกลางนะคะ ได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ศาลาประดิษฐานพระพุทธโสธรค่ะ แห่งที่2ของสถานีตำรวจพื้นที่นครราชสีมาค่ะ พลตำรวจโทถากูลนัททีศรีค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ศาลาประดิษฐานพระพุทธโสธรค่ะณ สภ.โพกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยมีพระเทพศรีมาภรณ์ค่ะ เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เจ้าอาวาสวัดปึง พระอารามหลวง ซึ่งเป็นประธานสงฆ์ โดยศาลาแห่งนี้นะคะจะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธโสธรค่ะที่จะอัญเชิญมาเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของข้าราชการตำรวจสภ.โพกลาง และประชาชนนะคะที่เดินทางมาติดต่อราชการค่ะ
พลตำรวจตรีณรงค์ฤทธิ์ด่านสุวรรณครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาบอกว่าพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้จัดสร้างองค์พระพุทธโสธรเพื่ออัญเชิญมาประดิษฐานยังสถานีตำรวจพื้นที่ต่างๆครับเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้กราบสักการะบูชารวมทั้งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของข้าราชการตำรวจด้วยครับสำหรับสถานีตำรวจในจังหวัดนครราชสีมามีองค์พระพุทธโสธรอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรหมูสีครับส่วนที่สถานีตำรวจภูธรโพกลางจะเป็นแห่งที่2ครับ
ค่ะ